ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้สะดวกคุยแล้วนะคะ
ครับผมจากจากที่ไหนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ติดต่อจากธนาคารกรุงศรีนะคะ ขออนุญาตโทรมาเรียนเชิญเรื่องสินเชื่อส่วนบุคคลให้กับคุณลูกค้าที่มีบัญชีธนาคารกรุงศรีลูกค้าสะดวกคุยสายสักครู่นะคะ
อ๋อครับครับคุยได้ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ก่อนอื่นธนาคารขออนุญาตบันทึกเสียงการสนทนาเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพและเป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะคะ ตัวสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้ค่ะจะพิจารณาอนุมัติสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบลดต้นลดดอก คุณลูกค้าไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกัน สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง หกสิบ งวด คุณลูกค้าจะปลดหรือปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่มีค่าปรับค่าธรรมเนียม แล้วก็ตัวนี้จะอนุมัติไวภายใน สามถึงห้า วันทำการด้วย อันนี้คุณลูกค้าค่ะจะลองยื่นเอกสารเพื่อดูวงเงินดูก่อนไหมคะ เพราะว่าไม่เสียค่าสมัครค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
อ๋อ คือเอกสารที่ที่ยื่นนี่มีมีอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าปัจจุบันเป็นพนักงานประจำหรือว่าเจ้าของกิจการคะจะได้แจ้งเอกสารได้ถูกต้องอะค่ะ
อ๋อครับก็เป็นอ่าเรียกว่า พนักงานเนี่ยฮะอ่าพนักงานประจำอะครับผม
ค่ะ ปัจจุบันคุณลูกค้าอายุงานประมาณกี่ปีแล้วคะ
อ๋ออายุงานประมาณห้าปีครับผมนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้รายได้รวมต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะประทานโทษ
อ๋อรายได้รวมอะครับก็สองหมื่นสามหมื่นประมาณนะครับผม
ค่ะ อันนี้มีรายได้อื่นด้วยไหมคะ เช่นอาจจะเป็นโบนัส โอ ที เบี้ยขยันค่าตำแหน่งค่าคอมมิชชั่น incentive อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับมันก็มีมีบ้างครับแต่ว่ามีอ่าไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมตัวนี้ครับ
ค่ะ ที่บริษัทคุณลูกค้าเขาจ่ายโบนัสให้ด้วยไหมคะ
ก็ มีนะครับก็มีจ่ายบ้างครับแต่ว่าไม่เยอะครับตอนนี้ครับ
จ่ายจ่ายทุกสิ้นสิ้นปีไหมคะ ช่วง ปลายปีต้นปี
อ๋อจ่าย ทุกเดือนฮะเขาจ่ายทุกเดือนฮะตอนนี้ฮะเดือนละ สองสามพันแล้วแต่ฮะประมาณนี้ครับ
อ๋อ ถ้างั้นอันนี้เบื้องต้นนะคะลูกค้ารับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารอะไรอยู่คะ
เอ่อของ กรุงศรีครับผมนะครับ
กรุงศรีด้วยเหรอคะ ถ้างั้นอันเนี้ยเบื้องต้นอะคุณลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยเนื่องจากว่าคุณลูกค้ารับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงศรีอยู่อะค่ะ จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
อ๋อ
เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สาม เดือนหรือว่า เก้าสิบ วันนับตั้งแต่เงินโอนเข้าบัญชี หลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับวงเงินที่คุณลูกค้าได้รับนะคะ อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ว่าจะเป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้คุณลูกค้าค่ะจะลองยื่นเอกสารเพื่อดูวงเงินดูก่อนไหมคะ เพราะเอกสารลูกค้าไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ใช้แค่สองอย่างอะค่ะ
อ๋อ เอกสารนี่ต้องที่ยื่นมีมีอะไรบ้างอะครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเอกสารที่จะใช้ในการสมัครนะคะหนึ่งจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนสองจะเป็นสำเนาสลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนค่ะแล้วก็เดี๋ยวรบกวนคุณอาทิตย์นะคะเซ็นชื่อสกุลสำเนาถูกต้องด้วยนะคะถ้าเซ็นว่ามีลายก็ต้องมีเหมือนกันทุกแผ่นถ้าไม่มีก็ต้องไม่มีเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าแล้วก็อันนี้ทางธนาคารนะคะจะมีเป็นบริการเจ้าหน้าที่ Messenger เข้าไปรับเอกสารคุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะว่าสะดวกให้ทางธนาคารเข้าไปรับเอกสารช่วงประมาณวันไหนหรือว่าเข้าไปรับที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ
อ๋อ ครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะไอ้พวกเอกสารต่างๆพอดี เรียกว่าตอนเนี้ย โอ้ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรมันก็เยอะนะฮะผมก็เลยสับสนว่าเอ๊ะอันไหนของจริงของปลอมผมจะดูยังไงฮะตอนนี้ฮะ
ได้ได้ถ้างั้นอันนี้เบื้องต้นนะคะลูกค้าสะดวกจดเบอร์ติดต่อวริศราไปด้วยไหมคะแล้วก็เอาเอาเป็นชื่อรหัสพนักงานเบอร์ต่อโต๊ะลองไปเช็คกับทางเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะคะ
อ๋อ
หรือว่าอันนี้คุณลูกค้าค่ะสะดวกให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปรับเอกสารแค่สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารอื่นๆนะคะที่เป็นสลิปเงินเดือนลูกค้าจะส่งมาภายหลังทางอีเมลก็ได้นะคะเพราะว่าที่ต้องให้เข้าไปรับสำเนาบัตรประชาชนนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเอกสารที่ทางธนาคารเขาต้องมีการปริ้นสดอะค่ะถ้าลูกค้าส่งมาทางอีเมลอะค่ะมันจะเป็นการเซ็นลายเซ็นแห้งซึ่งมันจะใช้ไม่ได้อะค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ ครับอ่างั้นรบกวนขอเป็นไอเรียกว่าเบอร์เบอร์โทรติดต่อก็ได้ครับว่าอ่าเนาะ
ค่ะเบอร์ ค่ะลูกค้าสะดวกจดไหมคะ
อ่าได้ครับผม
ค่ะเบอร์เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ
ครับผม
สองเก้าหก
อ่าอ่าศูนย์ศูนย์สองอะไรนะครับ
ศูนย์สองค่ะ
ครับ
สองเก้าหก
สองเก้าหกครับ
หกห้าแปดสองค่ะ
หกห้าแปดสองนะครับ
ค่ะต่อด้วยเจ็ดหนึ่งสองสามศูนย์นะคะจะเป็นเบอร์ต่อโต๊ะค่ะ
อ๋อครับครับผม
ค่ะแล้วก็รหัสพนักงานนะคะจะเป็นห้าเจ็ดแปดศูนย์สามแปดนะคะ
ห้าเจ็ดอะไรรหัสอะไรนะ
ห้าเจ็ดแปดศูนย์สามแปดค่ะคุณลูกค้า
อย่างนี้ต้องเรียนตามตรงมาเอ๊ะผมผมถามจริงๆนะครับว่า ตอนเนี้ยผมเริ่มสับสนแล้วว่าเอ๊ะมัน call center หรือว่าเป็นธนาคารจริงฮะตอนนี้พอพอจะ เอ่อยังไงดี <laughs> ตอนนี้
ค่ะลูกค้าลองโทรเข้ามาเลยก็ได้ค่ะเบอร์เมื่อสักครู่นี้แล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่รับสายก็ได้ว่าขอคุยกับเจ้าหน้าที่วริศรานะคะจะแจ้งเป็นรหัสพนักงานหรือว่าแจ้งเป็นเบอร์ต่อโต๊ะก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับก็คือตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อ่าธนาคารจริงเนาะไม่ได้ว่าเป็นพวก
ค่ะเพราะว่า
call center มาหลอกข้อมูลใช่ไหม
ใช่ อันนี้ต้องต้องแจ้งก่อนว่าวริศราค่ะติดต่อจากสำนักงานใหญ่สาขาพระรามสามนะคะคุณลูกค้าจะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะอันนี้คุณลูกค้าอาจจะลองโทรเข้ามาดูก่อนไหมคะวริศราจะได้
ครับก็อาจจะลองลองโทรเข้าไปก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็น
ได้ได้ทีนี้ลูกค้าน่าจะไม่สบายใจด้วย
คอลเซ็นเตอร์หรือว่าเป็น เป็นไอ้เนาะตอนนี้มันก็เยอะจริงเนาะว่า
ได้ได้เข้าใจค่ะคุณลูกค้าอันนี้อาจจะกังวลด้วยถ้างั้นนะคะไว้เป็นอ่าเดี๋ยววันหลังวันนี้ธนาคารค่อยติดต่อกลับไปใหม่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงลูกค้าลองโทรเข้ามาเบอร์เมื่อสักครู่นี้เลยก็ได้นะคะเป็นเบอร์แผนกของสินเชื่อส่วนบุคคลโดยตรงของวริศราเลยอะค่ะลูกค้าโทรแล้วก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่รับสายได้เลยว่าขอคุยกับเจ้าหน้าที่วริศรานะคะจะแจ้งเป็นรหัสพนักงานห้าเจ็ดแปดศูนย์สามแปดหรือว่าแจ้งเป็นเบอร์ต่อโต๊ะก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์ที่ให้เมื่อกี้เป็นเบอร์อะไรนะฮะเบอร์ของธนาคารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเบอร์ของแผนกสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะของทางธนาคารกรุงศรีสำนักงานใหญ่อะค่ะ
อ๋อ ได้ครับก็คือผมผมสามารถอ่าโทรโทรเข้าไปแล้วก็ ต่อต่อเบอร์แล้วก็ขอคุยกับคุณววริศรานนามสกุลอะไรนะครับ
ใช่ ใช่จะสอบถามเขาเลยก็ได้ ใช่
นามสกุลอะไรนะครับ
นะอ่าวริศรานามสกุลบุญมากค่ะลูกค้า
บุญมากนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ ได้ครับแต่ถ้าผมโทรกลับเบอร์ที่โทรหาผมนี่โทรโทรได้ไหมครับ
อ่าถ้าลูกค้าโทรกลับมาค่ะมันจะเป็นเจ้าหน้าที่ท่านอื่นแล้วอะค่ะยังไงถ้าเกิดลูกค้าโทรเช็คแล้วอะถ้าลูกค้ายังสนใจในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้อยู่อะค่ะลูกค้าแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่รับสายก็ได้ว่าเดี๋ยวให้คุณวริศราช่วยติดต่อกลับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าเบอร์เบอร์นี้อะสมมติว่าโทรโทรกลับเนี่ยมันจะติดไหมติดแต่เป็นคนอื่นรับหรือว่าไม่ติดเลยฮะเบอร์ที่โทร
ใช่มันจะใช่ค่ะลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่าเบอร์ที่ยิงออกไปอะค่ะมันจะไม่อันนี้มันไม่ได้ขึ้นเป็นเบอร์ศูนย์สองด้วยถูกต้องไหมคะมันขึ้นเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หกอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งตัวเนี้ยเบอร์ที่ยิงออกไปอะวลิศราจะไม่ทราบเลยว่ามันจะเป็นเบอร์ไหนเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบ auto dialer ของทางธนาคารที่เขาตั้งไว้ถ้าลูกค้าโทรกลับมาถามว่าโทรติดไหมโทรติดค่ะลูกค้าแต่ว่ามันจะไปติดกับทางเจ้าหน้าที่ท่านอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อืม
ท่านเดิมที่ดูแลคุณลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะ
เบอร์เบอร์เนี้ยมันโทรหาผมตอนเช้าแต่ผมโทรกลับมันไม่ติดนะครับผมก็เลยงงว่าเอ๊ะตกลงนี่ มัน มันโทรกลับไม่ติดนะฮะเบอร์ที่โทรหาผมนะครับ
อ๋อมี มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปช่วงเช้าเหรอคะ
ใช่ใช่ครับตอนเช้าเนี่ยเบอร์เนี้ยโทรมาหาผมเลยแต่เช้าเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้รับพอดีผมติดงานนะครับผมก็เลยโทรกลับแล้วก็ โอ้มันก็ โทรไม่ติดอะไรประมาณนี้อะครับผมก็เลยว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเนาะว่า ตกลงเนี่ยเป็นธนาคารจริงๆที่เขาจะมาคุย อะไรสินเชื่อหรือหรือว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกเอาข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้สับสนไปหมดแล้วครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้ ค่ะแต่แต่ว่าอันนี้ลูกค้ายังมีความสนใจในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ใช่ไหมคะลูกค้า
<laughs> เออครับก็ครับก็มีความสนใจครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะก็
ได้ถ้างั้นลูกค้าลองค่ะถ้างั้นเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะลูกค้าลองไปโทรเช็คดูก่อนดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยวลิศนาคิดว่าลูกค้าน่าจะมีความกังวลใจด้วยอะค่ะ
โอ้
ได้ค่ะคุณลูกค้าถ้างั้นไว้เป็นโอกาสหน้าธนาคารมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจจะเรียนแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไปนะคะ
อ๋อได้ได้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เนาะครับผมครับ
ได้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ ครับผมสวัสดีครับ